สวัสดีครับผมปั้น PNC อีกครั้งตะกี้ผมรู้สึกว่าผม รีวิวไม่ครบนะ พอมานึกไปนึกมา เอ๊ะเหมือนเราขาดขาดเกินเกิน พูดไปคิดไปไม่มีสคริปต์ นึกไม่ออก คิดอยากจะพูดก็พูด อ่ะ เดี๋ยวผม คลิปนี้มาอวยกันดีกว่า เอาเป็นคลิปอวยหรือคลิปข้อเสียแบบรวมอีก เดือนหนึ่งเนี่ย ผมมาทำให้ คลิปอวยเลย ก็ นิสัยของรถ ที่ผมชอบนะ เกินไปรถหนึ่งสูบ ลูกโต torque แม่งหนักมาก การขับขี่เนี่ย คุณจะไปสนุก ตั้งแต่รอบ เอ่อ แถวแถวแถวเนี้ยมันยังไม่เท่าไหร่หรอก ตรงนี้นี่ก็ยังรอรอบ แต่คำว่ารอรอบเนี่ย ไม่ใช่ว่ารถมันกำลังเครื่องไม่มานะ รถมันตั้งสามร้อยเกือบสามร้อยซีซีเนี่ยมันก็มาของมันนะ แต่พอ หลังเจ็ดพันรอบไปเมื่อไหร่นะ ผมบอกเลยว่า โคตรดึง ดึงขับ แบบแซงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โห ดีอะ ดีเลย ขับขี่ได้ลากมันจะได้อยู่ ถ้าตามหน้าไมล์นะ ร้อยยี่ ร้อยสิบเจ็ดร้อยอะไรเงี้ยไปอ่ะ โอ้โห มาไปเลย ถึงร้อยสี่สิบมันจะเริ่มช้าหน่อย ส่วน feeling ยางที่ให้มา นิ่มนะ ในวันนี้นะ มันเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะ ให้มา ร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็โอเค ได้ แต่สั่ง Pirelli มาแล้วกำลังแย่งกับพี่ว่าจะ มันหรือเขาจะใส่ <laughs> ที่ชอบนะ อีกตัวหนึ่งเลย ผมชอบสีรถว่ะ ผมว่าแม่งเป็นสีรถที่คือดูดีอ่ะ เออ เห็นปะ ดูดี ใครไปใครมาเขาก็มองเขาก็นึกว่า รถเหี้ยอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ คือมันดูสวยครับ ผมว่าสีนี้นะ แต่สีอื่นน่ะไปติดสติกเกอร์ ลายแบบ Tricolor คือจะสวยมาก สีที่สวยที่สุดสำหรับตัวผมอ่ะ มีเล็บใส่ลายเล็บโซ่กับตัว Tricolor สีขาวที่เป็น gen แรกอะ แต่พอ gen สองมันทำสีดำอันนี้สีเทาทำสีดำ ดำเนี่ยจะเป็นดำคาดแดง สีส้ม แล้วก็สีแดง ส่วนตัวผม ไม่ค่อยชอบตัวอื่นเลย เอาจริง ดูในรูปอะแม่งไม่สวยเลย ต้องมาดูตัวจริงครับ ผมกล้าเล่นเลย ตัวจริงก็สวยกว่าเยอะ กระเป๋านี่ก็ดึงกันเหลือเกิน อ่ะ ข้อดีข้อต่อไปเสียงท่อครับ ท่อเดิมเนี่ยเห็นท่อเดิมเงี้ยเสียงท่อนี้แม่ง ตอนสตาร์ทตอนสตาร์ทนี่ผมชอบมากเลยนะอ่ะลองฟังกันนะ นี่ ไงล่ะ นี่ ดูอัตราเร่งครับดูอัตราเร่ง ดูนะ โอ้โอ้โอ้รถโยกรถโยก อืม เนี่ยประมาณนี้ ผมว่าขับสนุกดี อีกอย่างหนึ่งรถมันสูงกว่ารถร้อยห้าสิบ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่จนเหมือนหกห้าศูนย์ มันก็ไม่ได้ใหญ่ถึงห้าร้อยนะ ใกล้เคียงกันแต่เล็กกว่านิดหน่อยแหละห้าร้อยผมเคยขับอยู่ ของของพี่รุ่นพี่ คือมันเป็นรถที่คล่องตัวผมบอกเลย มันด้วยความที่คันมันไม่ได้เล็กกว่าร้อยห้า สิบ มันแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่เท่ากับ โหหกห้าศูนย์อะไรเงี้ย การขับขี่คล่องตัวมากและก็สูงรถมันสูงนะ รถมันสูงแต่ เราขับได้ งงไหมเออเหมือนงงเนาะกูก็งง <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วสรุปสูงหรือเตี้ย ผมอะสูงร้อยหกสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบนะ อ่ะ เต็มพื้นนะงองอเข่าได้ปกติ แต่เมื่อไหร่ที่คุณ นั่งตรงเนี้ย เต็มเนี่ย ช่วงตรงเนี้ยมันจะดันขาให้คุณงอขึ้นและตอนนี้มันก็ต้องเป็น ปลายเท้าละ โอเค จริงๆผมอะมีอีกเยอะแหละที่ผมจะรีวิว แต่อันเนี้ยแอบอู้งาน ตะกี้ไปส่งของมาแล้วก็เลยจอดจอดรีวิว กับสถานที่สวยๆนะครับผม ตะกี้ขอดูขอโทษด้วยนะครับมันความละเอียดมันเป็น ไม่ดีอ่ะผมลงไปแล้วแม่งได้แค่ สองร้อยสี่สิบ พี ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะลงเป็นยังไงนะโทรศัพท์ผมมันก็แค่ ห้าพัน อ่ะเนาะ เดี๋ยวรอ GoPro ก่อนรอ GoPro เขาก่อนเดี๋ยวผมจะมารีวิวการขับขี่เดี๋ยวจะมีคลิปขับขี่ให้ดูเลย <laughs> นี่ดอกกุญแจแบบนี้ครับบอกเลย วด เพิ่มสามสิบแรงแมวไล่เบาครับไล่เบายันกุญแจ <laughs> นี่มุมมุมเนี้ยครับบอกเลยว่าคือเป็นมุมที่ดีมากอ่ะมันคือมันสวยมากจริงๆคือขับแล้วเหมือนแล้วเหมือนเราขับตัวหกห้าศูนย์เลยนะ เออคือ feel มันได้อ่ะ เนี่ยดูดิ ดูในกล้องมันไม่เท่าไหร่นะ ของจริงอะดี เอออีกอย่างหนึ่งกระจกแม่งชัดมากตัวตัวบางคนอ่ะ เขาไม่ชอบก็มีนะ กระจกเนี่ย มันใหญ่ แล้วมันมันไม่แบบไม่เป็นล็อกแบบตึกตึกตึกอันนี้แม่งหมุนตามใจชอบเลยมึงอยากจะหมุนยังไงก็หมุนไป แต่ว่าผมชอบเพราะว่ามันปรับได้ละเอียดกว่า ส่วนเรื่องไฟเลี้ยวอ่ะ บางคนก็ไม่ชอบนะมันใหญ่โต แต่ผมว่าผมชอบว่ะ แม่ง ขับกลางวันแม่งคนเขาก็เห็นไง ปลอดภัยผมยังไงชีวิตผมอะผมเอาไว้ก่อนนะเรื่องความสวยงามไว้ทีหลัง อ่ะสตาร์ทอีกรอบ ไป กลับบ้านกัน Let's go เอางงดิ รอเล่นครับ <laughs> ไม่งงหรอก <laughs> อ่าให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะ แถวบ้านผมมาสวยครับเพชรบูรณ์มาเที่ยวกันได้ยาวๆเลย เดี๋ยวผมขอปิดคลิปไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ